สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนรับเงินเราชนะนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะแจกเงินให้กับทุกท่านนะครับที่ได้สิทธิ์ในการรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ โดยจะแบ่งเป็นเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สอง เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนนะครับ ย้ำว่านะครับว่าต้องลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับเงินนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ ตึงตึงตึงกลุ่มที่ไม่เคยอยู่ในฐานข้อมูลเดิม หรือกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา หรือเป็นกลุ่มอาชีพอิสระ และกลุ่มเกษตรกรที่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะครับ แต่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะครับ เนื่องจากว่า ระบบของกรมส่งเสริมการเกษตรจะไม่ลิงก์ข้อมูลมานะครับผม ส่วนกลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะครับ เป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเราชนะนะครับ คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนนะครับ ซึ่งมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ กลุ่มคนที่ลงคนละครึ่งนะครับ ทั้งเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองนะครับ ซึ่งมีการยืนยันสิทธิ์ไปแล้วกว่า สิบสามจุดแปด ล้านนะครับผม แต่ว่ากลุ่มคนละครึ่งนะครับ ต้องมาพิจารณาคุณสมบัติว่าผ่านเกณฑ์ในการได้รับสิทธิ์หรือไม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะครับ เป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับผม ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับ คือกลุ่มราชการนะครับ พนักงานราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับจำนวน สาม ล้านราย และก็มีกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ที่มีรายได้สูงนะครับ จะไม่นำมาถูกพิจารณานะครับ โดยจะประเมินจากฐานเงินเดือนและบัญชีเงินฝากนะครับผม แน่นอนนะครับ หลังจากที่โครงการนี้เปิดเผยออกมานะครับ คาดว่าผู้ลงทะเบียนเราชนะนะครับ จะลงทะเบียน กันล้นหลามนะครับ และก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับผม ถ้ามีความคืบหน้ายังไง ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ